วันนี้จะเล่าเรื่องพ่อท่านหนู พระชยาภิวัฒน์เมืองไชยา ผู้ที่เป็นพระสงฆ์รูปแรกรูปเดียว ที่เทศนาเป็นภาษาปักษ์ใต้ หน้าพระที่นั่งรัชกาลที่ห้า และก็เป็นพระสงฆ์ ที่ทำให้กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ถึงกับออกอาการฉุน ท่านผู้ชมครับพ่อท่านหนู หรือพระชยาภิวัฒน์ มีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลที่ห้า แล้วก็ต่อเนื่องยาวมามรณภาพ ในสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระรูปนี้นี่เป็น เป็นพระสงฆ์รูปสำคัญนะครับของปักษ์ใต้ใน สมัยรัชกาลที่ห้า ท่านเป็นเจ้าคณะเมืองไชยา เมืองไชยาในยุคนั้นเนี่ยเป็นเมืองหลักใน ภาคใต้นะครับมี มีชุมพรหลังสวนไชยานครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานี แล้วก็เลยไปกาลันตันนู่นเลย เป็นพระที่มีเรื่องราวสีสันต้องเล่านะครับผมถือว่าท่านเป็นเนี่ย Unseen Thailand ก็ได้นะครับ เหตุเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย สี่สิบสาม ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยผมเคยเล่าแล้วในคลิปก่อนหน้าว่ารัชกาลที่ห้าถือว่าเป็น วันอัปมงคลของพระองค์ ในปีนั้นเนี่ยทรงเสด็จไปชวา ขากลับเข้ากรุงเทพ ก็เลยแวะทำบุญใหญ่จัดที่เกาะสมุย ก็นิมนต์พระสงฆ์จาก จากเมืองหลังสวนจากเมืองชุมพรจากเมืองไชยา นะครับรวมแล้วเจ็ดสิบหกรูปไปทำบุญ บำเพ็ญพระราชกุศล ในพิธีนั้นเนี่ยข้าราชบริพารแล้วก็ คนที่ใกล้ชิดพระองค์เนี่ยก็นัดแนะกันว่าอยากจะ ให้พระสงฆ์ ได้เทศนาเป็นภาษาปักษ์ใต้นะครับเป็นภาษาเขาเรียกภาษานครในในยุคนั้นเพราะไชยายังขึ้นกับนคร ก็พระที่ได้รับนิมนต์ไปเทศนาเนี่ยก็คือพ่อท่านหนูพระครูชยาภิวัฒน์ในครั้งนั้นเนี่ยท่านเป็นพระครูโสพล เจตสิการาม หนูติดโสนะครับเจ้าคณะเมืองไชยา แล้วก็เทศนาเป็นภาษาปักษ์ใต้ จริงๆท่านก็สนิทชิดชอบกับอยู่กับ อยู่กับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพราะว่าท่านท่านไปศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดมหาธาตุที่กรุงเทพก็พอจะคุ้นเคยอยู่กับ ข้าราชบริพารอยู่ ก็เลย นัดแนะกันแล้วก็ เทศเป็นภาษาปักษ์ใต้ก็เป็นครั้งแรกครั้งเดียวแต่ว่าเรื่องราวมันไม่ใช่มีแค่นี้หรอกสิ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือว่า พ่อท่านหนูเนี่ยผมถือว่าท่านเป็นเป็น Amazing ปักษ์ใต้เป็น Unseen Thailand นะครับ ท่าน เป็นผู้บูรณะพระธาตุไชยาจากซากปรักพังนะครับ พระบรมธาตุไชยาเนี่ย ทางวิชาการนี่เขาเขามีข้อสรุปแล้วแหละว่ารูปทรงเดิมไม่ใช่อย่างนี้ รูปทรงเดิมของพระธาตุไชยาเนี่ย จะเป็นออกแนวศรีวิชัย หลังคาก็คือว่าส่วนบนส่วนยอดเนี่ยไม่แหลมแหลมเป็นเจดีย์อย่างนี้ และจะออกเป็นแนวแขกๆนะครับมีรูปจันทิจันทิก็คือเจดีย์ ที่ชวาเอามาเทียบมีจันทิประวนมีจันทิอรชุนมีจันทิหลายๆแห่งจันทิเมนดุษ ที่รูปทรงคล้ายๆกันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ยอดไม่แหลมเปียบอย่างนี้นะครับเอามาเทียบให้ดู แล้วเกิดอะไรขึ้นที่ท่านพ่อท่านหนู พระชยาภิวัฒน์เนี่ยไปแปลงใหม่ จน มีหน้าตาอย่างปัจจุบัน พระบรมธาตุไชยาที่พ่อท่านหนู ไปบูรณะใหม่เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเป็นซากปรักพังไปแล้วอยู่ในป่า ไม่มีสภาพเป็นวัดนะครับท่านก็มาบุกเบิกถางพงถางรกร้างขึ้นไปแล้วก็ได้พบ สิ่งสำคัญสำคัญเยอะแยะไปหมดพระโพธิสัตว์โออวโลกิเตศวรที่ปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติก็เจอที่นี่นะครับแล้วก็มียอดที่สันนิษฐานว่าเป็นยอดแบบเดิมเนี่ยยอดแบบเดิมนี้ไม่ใช่เป็นยอดแบบนี้นะครับเป็นยอดแบบแกะสลักหิน รูปดอกบัวยอดเดิมของพระบรมธาตุไชยา พ่อท่านหนูเนี่ย ไปศึกษาที่กรุงเทพรู้จักกรุงเทพรู้จักศิลปะรัตนโกสินทร์ท่านเลยเอาเจดีย์ยอดเจดีย์แบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม้เรียวหวดฟ้าแหลมเปียบขึ้นไปเนี่ยจากวัดพระมหาธาตุเพราะท่านไปอยู่วัดมหาธาตุไปจำที่วัดมหาธาตุบ่อยๆมาใช้แล้วก็ แปลงใหม่หมดเลยสิ่งที่เป็นแบบแบบศรีวิชัยเดิมที่มีหน้าการหน้าการก็คือมียักษ์ คล้ายๆราหูอมจันทร์ อยู่แบบเดิมๆนะครับ แบบที่ปรากฏในชวาเนี่ยท่านก็ใช้ลวดลายใหม่ แล้วแต่จะจะสร้างแล้วมีอยู่มุมหนึ่งเนี่ยท่านเอาตราอามแผ่นดิน ตราอามแผ่นดินของรัชกาลที่ห้าก็เพิ่งเกิดขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ห้านี่เองตราอามนี่เป็นแบบฝรั่ง ราชสำนักรห้าเนี่ยเอาของฝรั่งมาปรับนะครับเป็นตราอามแผ่นดิน เพราะท่านหนูก็ apply นะครับก็แปลงแปลงรูปทรงนิดหน่อยแล้วก็มีตราพระพุทธรูปอยู่ในนั้นเป็นตราอามเอาตราอามแผ่นดินมามา match กับ พระพุทธศาสนาก็แปะ อยู่จนถึงปัจจุบัน นี่เป็นไอเดียของพระบ้านนอกนะครับที่คิดดัดแปลงถามว่า ถูกไหมอย่างเงี้ย ถ้าเรามองด้วยสายตาของคนในยุคนี้เนี่ยไม่ถูกแน่นอนเลยการบูรณะแบบผิดเพี้ยนโดยไม่ยึดอะไรเลยเนี่ยมันเสียหาย แต่ถ้ามองในแง่โบราณคนโบราณเนี่ย ก็จะเห็นว่าคนโบราณเนี่ยสร้าง โบราณวัตถุหรือว่าสร้างเจดีย์เนี่ยทับทับทับซ้อนๆแบบเดิมกันมา แบบเดิมเคยทำยังไงแบบใหม่ก็เอาแบบใหม่ สวมทับเข้าไปเพราะวิธีคิดของคนโบราณก็คือว่าทำอย่างไรสืบทอดพระศาสนาก็พอแล้วนะครับความคิดในเชิงอนุรักษ์แบบแบบใหม่ที่บอกว่าจะต้องรักษา เค้าโครงรูปทรงแบบเดิมเนี่ยยังไม่ยังไม่มีในยุคนั้นนะครับ เรื่องที่สาม เรื่องนี้สนุกมากเลยผมถือว่าท่านเป็น unseen ททท.นะครับรวมทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยครับ ทราบไหมครับ ที่พระบรมธาตุไชยาเนี่ย มีซุ้มเป็นมณฑปเล็กๆเป็นซุ้ม สำหรับประดิษฐานรูปหล่อทองเหลืองของ พ่อท่านหนูพระครูชยาภิวัฒน์ อยู่ด้านใต้ ของพระธาตุ ใครเคยไปพระธาตุไชยาเนี่ยจะต้อง เข้าไปด้านใน คือมีวิหารล้อมรอบนะครับ แล้วก็ต้องถอดรองเท้าพอเข้าไปทุกคนจะมองไปถึงไปเห็นพระบรมธาตุ เลยไม่ได้สังเกตพื้นที่รอบๆเท่าไหร่ พื้นที่รอบๆเนี่ยมีอยู่มุมหนึ่งเนี่ย เป็นที่ ประดิษฐานรูปหล่อของพระชยาภิวัฒน์ พ่อท่านหนูเนี่ยมีอายุจนถึงสองสี่เจ็ดแปด นะครับแล้วก็ช่วงท้ายๆของชีวิตเนี่ยท่านสั่งให้หล่อ รูปเหมือน แต่ท่านมีความ ขอโทษนะครับใช้คำว่าอุตริ มีความแปลกๆมีความแผลงๆ คือเวลารูปหล่อของพระเขาจะต้องทำให้เรียบร้อยถูกไหมครับจะต้องมี มีองค์ประกอบทุกอย่าง ต่างๆให้เรียบร้อยสมกับความเป็นพระผู้ใหญ่ แต่พ่อท่านหนูเนี่ย สั่ง ให้คนหล่อรูปของท่านเนี่ยในลักษณะห่ม ผ้าควาย ห่มผ้าควายคืออะไร คือการห่มผ้าที่ไม่เรียบร้อยของพระเอาแบบง่ายๆคือจีบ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 มาพาดบ่าแล้วก็มีสาย รัดอก รัดหน้าอก การห่มที่เรียบร้อยของพระเนี่ย ห่มคลุมห่มดองห่มคือต้องห่มให้เรียบร้อยแล้วก็เหมือนกับคนถ่ายรูปอ่ะ คนปัจจุบันไปถ่ายรูปก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยใช่ไหม เอ่อท่านแต่งแบบไม่เรียบร้อยแล้วก็ให้ให้คนหล่อรูป เหมือนนะครับไอ้นี่ยังไม่เท่าไหร่ ปรากฏว่ามือขวา มือขวา ของท่าน ถือเกรียง เกรียงครับเกรียงคือเครื่องมือรูปใบโพธิ์ที่เอาไว้ปาดปูนเอาไว้ก่อสร้าง คือท่านจะสื่อสาร ผ่านรูปหล่อที่ท่านประสงค์เอาไว้ในช่วงท้ายของชีวิตว่าท่านเป็นพระที่ เป็นพระนักพัฒนานะเป็นพระที่อยู่ง่ายๆนะ เป็นพระที่ก่อสร้างนะ ท่านเลยใช้สัญลักษณ์นี้ปรากฏว่า พระ อื่นๆก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่กับวิธีคิดแบบนี้นะครับเพราะมันแผลงไปจากความเป็นพระผู้ใหญ่พระอะไรให้หล่อรูปแล้วก็ถือเกรียงแบบช่างก่อสร้าง เออ แม้กระทั่งกรมพระยานริศกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เนี่ย ท่านท่านสนิท ท่านรู้จัก พ่อท่านหนูพระครูชยาภิวัฒน์เนี่ย มายาวนาน คือ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยครับข้าราชบริพารในราชสำนักรัชกาลที่ห้าเนี่ยรู้จักพ่อท่านหนูทั้งนั้นเพราะท่านเป็นพระสำคัญของภาคใต้นะครับใครไปใครมาท่านก็รู้จักกรมพระยาดำรงท่านก็รู้จักสนิท นะครับท่านเป็นคนที่ดูแลตอนที่กรมพระยาดำรงเสด็จมาเอา เอาวโลกิเตศวรกลับไป ที่กรุงเทพด้วยซ้ำไป คือกรมพระยานริศก็รู้จักกับท่านสนิทกับท่านมา เสด็จมาทางใต้เนี่ยก็ยังรำลึกถึง แต่ในครั้งนั้นเนี่ยกรมพระยานริศเสด็จมา มาถึง ไชยา ส่วน พ่อท่านหนูเนี่ยอยู่พุมเรียงซึ่งอยู่ไกลออกไป เลยไม่ได้ไปเยี่ยมก็ได้ระลึกถึงเป็นช่วงท้ายๆของชีวิตแล้ว กรมพระยานริศไปเห็นรูปหล่อโอ้โหไม่พอใจครับ ท่าน ท่านเขียนเอาไว้ว่าท่านเขียนเอาไว้ในสารสมเด็จเขียนจดหมายไปเล่ากรมพระยาดำรงว่าท่านเห็นรูปนี้เนี่ยท่านฉุนเลย มันไม่เหมาะ ก็ถูกจริงๆมันไม่เหมาะกับความเป็นพระผู้ใหญ่เลยพระอะไรห่มผ้าควาย แล้วท่านกรมพระยานริศท่านเป็นช่างนะ ห่มผ้าควายไม่พอถือเกรียงนะครับ เออผมไปดู ไปดู ไปดูรูปหล่อของท่าน ล่าสุดเนี่ย น่าเสียดายมากเลย คนที่ดูแลไม่เข้าใจเจตนา ของพ่อท่านหนูนะครับ ก็เลยเอาผ้าเหลืองมาห่มทับ เอาไว้ผมไปไปถ่ายรูปก็เลยได้เห็นแต่ผ้าเหลืองไม่เห็นลักษณะการห่มผ้าควายซึ่งเป็นเจตนา สื่อสาร เท่านั้นยังไม่พอนะครับเกรียงที่ถือเนี่ย ก็หัวก็หักไป ก็เหลือเป็นใบแบนๆนิดเดียวทั้งๆที่มันจะต้องใหญ่ ผมก็ไปถามพระที่ดูแลอยู่ที่นั่น ทราบไหมครับว่าว่ารูปหล่อเนี่ยเดิมที่ถือเกรียง ท่านก็บอกว่ามันหักไปนานแล้วก็ไม่มีใครใส่ใจดูแลอะไรก็ปล่อยให้เป็นเหมือนกับถือเป็นไม้เล็กๆโดยไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร ผมก็เสียดาย นี่คือ unseen ปักใต้นะครับ Unseen Thailand อีกจุดหนึ่งนะ เพราะเป็นเรื่องราวที่แปลก แล้วก็มีสตอรี่มีอะไรที่ลึกซึ้งลึกล้ำไปมากกว่ารูปหล่อที่เห็น ปัจจุบันใครไปใครมาที่วัดพระธาตุไชยาเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะไหว้พระธาตุ แล้วก็ไหว้พระรอบๆ ไม่ได้สังเกตมณฑปของพ่อท่านหนู ผู้ซึ่งพลิกฟื้นป่ารกร้างเนี่ยครับ ให้มาเป็นวัดพระธาตุไชยาในปัจจุบัน เรื่องราวของพ่อท่านหนู เป็นเรื่องราวที่ต้องบันทึกไว้ครับ